โอเคจ้าพี่น้องบัดนี้ก็ จะเอาผักมาลวกมาต้มนะคะเนาะจะกินกับแจ่วนะคะเนาะนี่ก็ผักหุ่มเฮาเก็บมาหั่นเฮาก็สิต้มแล้วก็ ยอดมะระเฮาก็สิ ต้ม ลวกน้ำเลยจ้า ไปเดี๋ยวเราไปต้มไปลวกกันนะคะ ในระหว่างที่รอน้ำเดือดนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็มา ตักปลาจ่อมในขวดนะคะเพื่อนๆ ทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปลาจ่อมหอมหอมนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะน้ำพริกปลาจ่อมเดี๋ยวเฮาก็สิปรุงเครื่องเลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นหอม เอาหอมใหญ่หน่อยจ้ะขี้คร้านเอาหอมหน่อย หอมนี่มันได้แก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จะเอาหอมอะไรก็ได้นะคะเพื่อนตามใจชอบนะ นี่ เราก็จะหั่น นี่อย่างนี้นะคะเพื่อน ไปเลย แล้วก็จะมีพริกสดนะคะ เราก็จะมาซอยพริกสดใส่ ไป นะจ๊ะ นี่ค่ะ พริกสด หั่นหน่อยหั่นใหญ่ตามใจชอบนะคะ ตามใจ ผู้กินนะจ๊ะหั่น ชิ้นเล็กหรือชิ้น น้อยก็แล้วแต่นะจ๊ะ อยู่กับหั่นปกติธรรมดาเนาะจ๊ะเนาะ นี่เราก็ได้แล้ว เราก็มาใส่ในถ้วยประจมเนาะ ปรุงเครื่อง จังหน่อยค่ะใส่พริกป่นนิดนึง จังไรก็บ่คนพริกป่นนะจ๊ะ พริกป่นลงอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยผงชูรสจ้ะเพื่อนๆ ชูรสกับเบิดละ กินดีกิน ดีโพดทั้งครอบครัวนะผงชูรสจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งรสจ้ะปลาจ่อม น่ากินมาจ้ะปลาจ่อม ปลาจ่อมปลาซิวกับปลาจ่อมกุ้งนี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ หอม นงๆ กินนงๆ นะจ๊ะเพื่อน ก็จะเหยาะเกลือลงนิดนึงนะคะเพื่อน แล้วก็ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดเนาะ ก็ใส่ใบผักขมลงไป ก็รอสักพักนะคะเนาะ รอสักพักจุ๊บก็สิเอายอดมะระมาใส่เลยจ้ะ เกลือจ้า จุ๊บก็สิใส่ยอดมะระลงไปเลยเลยจ้ะนี่ ยอดมะระ สดๆ ใหม่ๆ จากสวนเจ้าของนะจ้า ก็ต้มไว้สักพักนะคะ สักประมาณสักแป๊บๆ นะคะ บ่โดนนะคะ คันต้มโดนหลายเดี๋ยวมันก็สิเปื่อยโพดนะจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะค่อยมาตักนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจุ๊บก็สินี่เลยเนาะ ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ ลวกแล้วแล้วนะจ๊ะนี่ นี่จ้ะ เป็นไงจ้า น้ำพริกปลาจ่อม แล้วก็ต้มผักนะคะ โอเคจ้า ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะจ้า แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งในการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของจุ๊บสาวสุรินทร์กันเองนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็หอมๆ นะจ๊ะ น้ำพริกปลาจ่อมนะคะ กับลวกผักของเฮานะคะ สวัสดีจ้า